สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะครูรันธิกานะคะสำหรับวิดีโอนี้เนาะเราจะเรียนเกี่ยวกับเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อกันนะคะคำว่าเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อเนาะ ที ที Technical Term นะคะมันคือ intercalary meristem นะคะคำว่าอ่านักเรียนลองแยกคำนะคะเรารู้จักคำนี้ไปแล้วนะคะ meristem meristem คือเนื้อเยื่อเจริญใช่ไหมส่วน intercalary นักเรียนลองแยกคำนะคะ inter อืมมีใครทราบไหมคะ inter แปลว่าอะไรอ่า inter นะแปลว่าระหว่างนะคะอันนี้มันเป็นคำแบบว่าเชื่อมนะคะหรือว่าเป็นคำแบบข้างหน้าคำอื่นๆได้นะคะ inter แปลว่าระหว่างนะคะส่วน calary เราอาจจะไม่ได้คุ้นนะคะว่ามันคืออะไรเนาะมันคือแบบ ระหว่างข้อเนาะข้อในภาษาอังกฤษที่เป็นคำทับศัพท์อีกทีนึงนะคะปล่อยมันไปนะคะดูแค่คำว่า inter ก็พอเนาะเป็น เป็นเนื้อเยื่อเจริญนะที่อยู่ระหว่างอะไรสักอย่างอ่ะที่เราแปลออกมาก็คือเป็นเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อนะคะทีนี้การจะหาเนื้อเยื่อเจริญชนิดนี้ได้แปลว่าเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าข้อมันอยู่ตรงไหนปล้องมันอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับประเภทนี้เนาะจะพบเฉพาะในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแปลว่าให้นักเรียนนึกถึงเอ่อ ไม้ไผ่กระบอกข้าวหลามอะไรแบบนั้นเลยนะคะมันก็จะเห็นข้อปล้องได้ชัดเจนนะคะ ควรเขียนไว้ให้แล้วเนาะว่าตำแหน่งที่เป็นข้อนะคือตำแหน่งที่เป็นตรงนี้นะคะตรงขอบขอบเนาะหัวท้ายนะคะของลำต้นนะคะเราจะพบข้อนะคะแล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ยเราก็จะเป็นปล้องนะคะเราเรียกว่า internode เนาะคำว่า node กับ internode นักเรียนเอ่ออาจจะไปเจอคล้ายๆอีกทีหนึ่งในวิชาฟิสิกส์เรื่องเรื่องคลื่นเนาะอันนั้นก็จะเป็น node กับ antinode นะคะนักเรียนอย่ามาตอบรวมกันนะคะไม่โอเคนะอันนี้คือ node คือข้อนะคะแล้วก็ปล้องคือ internode นะคะทีนี้ให้นักเรียนลองคิดภาพเป็นแขนตัวเองก็ได้ค่ะควรอยากรู้ว่าตรงเส้นสีน้ำเงินนะคะที่ครู Anchan ประไว้ตรงนี้มันน่าจะเป็น node หรือ internode นักเรียน ได้ไหม มันคือ node นะมันคือข้อนะคะมันคือข้อนะคะส่วนระหว่างข้อเนี่ยนะคะมันคือปล้องนั่นเองนะคะระหว่างข้อมันคือปล้องนั่นเองนะคะซึ่งในภาพตรงนี้นะคะเขาเขียนไว้ว่า intercalary meristem เนี่ยมันจะอยู่เหนือข้อนะคะมันจะอยู่เหนือข้อเนาะซึ่งก็คือตรงนี้ถ้าเราลองเทียบกับแขนนะคะเราก็จะพบว่าถ้าเป็นเอ่อแขนของเราเนี่ยตรงตำแหน่งแถวๆตรงนี้เนาะใกล้ๆข้อศอกเหนือขึ้นมานิดนึงนะคะก็จะพบกับปล้องเนาะตรงก่อนที่จะเป็นความยาวของปล้องทั้งหมดเราก็จะพบว่ามีเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้ออยู่บริเวณตรงนี้เนาะ อ่าประมาณนี้นะคะ เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้ออยู่ตำแหน่งนี้นะนักเรียนอ่าโอเคค่ะ ทีนี้ค่ะ ลองอ่ะเมื่อกี้ครูอันตอบไปแล้วนะคะว่าเนื้อเยื่อเจริญชนิดนี้เนาะเขาจะอยู่ที่เหนือข้อหรือโคนปล้องนั่นเองนะคะ แล้วก็พบเฉพาะในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ เหนือข้อหรือโคนปล้องเนาะแต่ถ้าเราจำจากชื่อเนี่ยนะคะ ชื่อเนื้อเยื่อเจริญเนี่ยก็คือเหนือข้อได้เลยนะคะ อ่านักเรียนคิดว่าเนื้อเยื่อเจริญชนิดนี้นะอ่ะช่วยตัดคำให้หน่อยนะคะ ชนิดนี้นะคะทำหน้าที่อะไร เออ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ เรานักเรียนลองดูเนาะ ภาพซ้ายเนี่ยนะคะ มันค่อยๆเจริญเป็นภาพขวาไปเรื่อยๆนะคะ ในสามอันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน อ่า ข้อหรือปล้องที่มันยาวขึ้นคะ อ่า ปล้องมันยาวขึ้นเนาะ จากภาพซ้ายสุดนะคะ มันยาวแค่นี้เนาะ ปล้องนะคะ แล้วปล้องก็เพิ่มความยาวขึ้นมา เพิ่มความยาวขึ้นมานะคะ แปลว่าเนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อเนี่ย มันทำหน้าที่ให้ปล้องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ยืดยาวไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการเพิ่มความยาว เพิ่มความสูงนั่นเองนะคะ โน้ตไว้ว่าข้อปล้องเนี่ย มันคืออยู่ที่ลำต้นนะนักเรียน ข้อปล้องอยู่ที่ลำต้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ควรอยากรู้ว่าเนื้อเยื่อเจริญประเภทนี้นะคะ เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อเนี่ย น่าจะเป็นการเจริญเติบโตขั้นปฐมภูมิหรือขั้นทุติยภูมิคะ ถ้าไม่ได้นักเรียนลองย้อนกลับไปสไลด์เมื่อกี้เนาะ มันคือการ เพิ่มความสูง เพิ่มความยาว แปลว่ามันต้องเป็นการเจริญขั้นปฐมภูมิถูกไหม เป็นการเจริญขั้นปฐมภูมินะคะ เป็นการเพิ่มความสูงความยาวนะคะ ดังนั้นอ่ะสรุปอีกทีนึงช่วยกันนะคะ ถ้าเป็นสองประเภทนี้นะคะ จบแล้วเนาะ เอ่อ เนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายเนี่ยค่ะ เราแบ่งเป็นสองประเภทย่อยนะคะ คือ เอส เอ เอ็ม อ่ะครูอันเขียนไว้ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะคะ เป็น เอส เอ เอ็ม Shoot Apical Meristem นะคะ กับ อาร์ ไอ เอ็ม Root Apical Meristem นะคะ เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อ Intercalary Meristem นะคะ พบที่เหนือข้อเลยนะคะ ทั้งสองแบบนี้ ทั้งสองประเภทนี้ เป็นเนื้อเยื่อเจริญที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตขั้นปฐมภูมินะคะ ดังนั้นการเจริญขั้นปฐมภูมิมันแปลว่าอะไรคะ การเจริญขั้นปฐมภูมิมันแปลว่าการ เพิ่มความยาวเพิ่มความสูงนั่นเองนะคะ เป็นการเพิ่มความยาวเพิ่มความสูงเนาะ โอเคค่ะ นักเรียนอาจจะลองแบบนึกๆต่อเนาะว่าถ้าถ้าอันเนี้ยค่ะ เรารู้แล้วว่าปฐมภูมิ primary growth คือการเพิ่มความยาวเพิ่มความสูง แล้วถ้าเป็น แล้วถ้าเป็นการเจริญเติบโตขั้นทุติยภูมิ secondary growth น่าจะแปลว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้เรียนใน คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ